สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วตามเคยกับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง นี่ได้ขนมจีนมากินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม ของแซ่บพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้วตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ใส่กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามในช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ของน่าแซ่บๆเอาใส่เนื้อก่อนนี่ นี่ สบาย สบาย พูนถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวเขาใส่น้ำหลังเนาะมันหลายพวก อ่ะ อืม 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 ปีพี่น้องกับปีอืมพริกมือนี่ โอ้สุดยอดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หรือว่าเอ่อ Facebook เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากับบ่าวสันพาสวบ ขอขอบคุณขอบใจนะที่เขามา ส้มแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจ อ่าเพื่อให้บ่าวสันนะมี กำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆฝากพี่ตอนน้องนี่เนาะนะบ่หลายห่างมื้อนี้มา จวกเลยพี่น้องจวกเลย แซ่บ อืม อืม ขนมจีนพี่น้อง อืม อืม อืมปี อืม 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 ทำยังไงนะ อืม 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 อืมใส่ใส่เข้าไป อืม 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 กระดาษทิชชู่ อืม อืม เอามา อืม อืมมา ดินฟ้ามาอีกแล้วพี่น้อง อืม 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 ดินฟ้ามาดินฟ้าอืม อืม อืม แซ่บคักเลยพี่น้องเด้อ อืม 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 เอา มันเว้าเรื่อง ประเภทเส้นนี่พี่น้อง เนี่ยชอบอันนี้ล่ะมักอันนี้ล่ะขนมจีนกับข้าวปุ้นนี่ล่ะ อืม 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 เผ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย เจอทั้งหมากลิ้นไหม้ หมากพริก อืม ลำพังว่าหมักพริกกับเผ็ดอยู่แล้วเนาะ มันนำหมากอันนี้เข้าไปอีกโอ้โห จังเบิงเลยพี่น้องเอ้ย อืม มันก็สุดยอดแล้วแหละ อืม อืม สุดยอด แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บอืม อืม มักแต่กินบ่ได้หลายเด้อพี่น้องแต่ว่ากินได้เรื่อยๆ คันสิว่าบ่หลายอีหลีก็คือสิบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งก็เต็มถ้วยอยู่ <laughs> อืม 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 อื้อฮือ อืม บ่าวสันเองก็บ่ค่อยกินเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อือหือ อืม อืมอืม อืม ผักหลายเบิดเลยใส่ผักสดน้ำเลยกัน อืมย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า อิ่ม <laughs> ใส่ผักเอา ผักสดน้ำเนาะ แซ่บ อ่ะ อืม อืม อิ่มครับพี่น้องเอ้ย อืม โอ้อิ่มแห้ง สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อฝากที่กดติดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเอ่อ ช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบแล้วก็เอ่อในเพจเนาะเอ่อเพจบ่าวสันพาสวบเพื่อกันนะพี่น้องเนาะแล้วก็ Facebook ลุยทองสุกนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสันพาสวบเพื่อ จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ตอนน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีกำลังใจ อ่ะ ขอขอบคุณขอบใจนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดี